สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เอิร์ธ Audiocity นะครับผม
นัท audiocity ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนครับพี่นัท
วันนี้จะเป็นมิกเซอร์แอมครับจากแบรนด์ TOA รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น A3212DMZ ครับ
พี่นัทก้มดูเลยครับเมื่อกี้
ก้มดูอันนี้แหละครับเนี่ยผมอ่าน
<laughs> ซื้อ
<laughs> จำไม่ได้ครับ
ตัวนี้จะเป็นแอม mix amp ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
กี่วัตต์ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น 120 วัตต์ครับผม ซึ่งในซีรีส์ในรุ่นของเขาเนี่ยก็จะมี 120 วัตต์ 240 วัตต์ ก็สามารถเลือกได้ตามที่เราใช้จำนวนลำโพง
ใช้งาน กี่ตัวใช่ไหมครับผมเหมาะกับการใช้งานแบบประเภทไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตัวนี้ได้ทั้งงานระบบประกาศงาน background music ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน หรือว่าร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเนี่ยได้หมดเลยครับ
ก็คือครอบคลุมแล้วแค่ตัวนี้
ครอบคลุมครับ
ครอบคลุมแล้ว
เพราะว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีเป็นพวก Bluetooth USB SD card แล้วก็วิทยุ FM ครับ แล้วก็ความพิเศษของแอมตัวนี้นะครับ รุ่น 3212 DMZ เนี่ยจะสามารถแยกโซนลำโพงได้ถึง 5 โซน บางสถานที่ที่เขามีพื้นที่หลาย ๆ โซนแล้วเราต้องการเปิดปิดลำโพงแต่ละโซนเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ได้ควบคุมได้
อ๋อคือตัวเดียวควบคุมได้เลย5โซนก็คือสมมติว่าห้องนี้โซน1อีกห้องหนึ่งโซน2จะเปิดแค่โซน1ก็ได้ปิดโซน 2หรือจะเปิดทั้งคู่ก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ถูก ต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อก็ใช้งานได้หลากหลายแบบใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ ในเรื่องของสเปคครับ ขนาดจะเป็น 2U ภาคขยาย 120 วัตต์นะครับ ช่องสัญญาณเข้าเนี่ยจะมี Input 5 ช่อง ก็จะเป็นรองรับทั้งไมโครโฟนแล้วก็ RCA อยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็สามารถจ่ายไฟ phantom ให้กับไมค์ที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยงได้ด้วยนะครับ
อ๋อก็สามารถตั้งนี้ได้ไหมครับที่เป็น on กับ off ตรงนี้
ใช่ครับ จะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังเลือกได้เลยแล้วก็ใช้กับไมค์ประกาศได้ด้วยที่เป็นเสียงระฆังตึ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 ง
อ๋อ ตึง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 
ใช่แบบนั้นเลยประกาศตามในห้างหรือโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีช่อง Record Out นะครับสำหรับบันทึกเสียงได้ด้วย
เดี๋ยวถอดเอาอีก
ใช้ได้หลายแบบเลย สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานเนี่ยจริงๆเขาใช้งานได้ 2 ระบบนะครับแต่ว่าต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นระบบ 4 โอห์มก็ได้ หรือจะเป็น 100 โวลต์ไลน์ก็ได้ครับ ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ในส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ MP3 การควบคุม USB SD card ที่เรานำมา Input ตรงนี้ครับ ก็ใช้ Volume นี้ในการปรับได้เลย เราสามารถเลือกโหมดของการเล่นได้ที่ปุ่มนี้นะครับ เรากด 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมด อันนี้ก็จะเป็น FM BT ก็คือ Bluetooth นะครับ แล้วก็เป็น Aux In ครับ เลือกได้ง่ายๆเลยครับ ในส่วนของข้างล่างครับจะเป็นปุ่มควบคุมระดับเสียงของไมค์1 2 3 4ซึ่งไมค์4กับ aux 1นี่จะเป็นใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ปุ่ม aux 2ครับ ถัดมาทางด้านขวาของตัวเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มให้เราเลือกโซนในการที่เรา on ลำโพงในแต่ละโซนได้แบบนี้ครับ ถ้าเราเลือกอยากให้เสียงออกโซนไหนก็กดลงไปได้เลย หรือปุ่มนี้ใช้ในการเปิดครบทุกโซนนะครับ จะเขียนว่า all call กดปุ๊บก็จะติดทุกโซนเลยครับผมก็จะมีสถานะบอกเราด้วยนะครับ เป็น Peak Signal Protect แล้วก็ Power นะครับ ในส่วนข้างล่างก็จะมี EQ ให้เราปรับทุ้มกับแหลมได้ครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม Master โดยตรงนี้ครับจะมีเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องให้ด้วยครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของด้านหลังเครื่องครับ ตัวนี้จะมีปุ่มให้เราปรับระดับ Mute Adjust นะครับ อันนี้สามารถ Mute เสียงลงไปได้ถึงลบ30 dB เลยครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของไมค์1ก็จะแยกเป็น ไมโครโฟนที่มีเสียงระฆังนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนแบบ jack phone สามารถนำมา Input ตรงนี้ได้ โดยเราสามารถเลือกช่องที่เราใช้งานได้จากสวิตช์ตรงนี้ครับ ข้างๆครับของช่องไมค์1เนี่ยจะเป็นปุ่ม Phantom Power ถ้าเกิดมีการจ่ายไฟให้ไมค์ก็สามารถ on สวิตช์ไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของไมค์2ไมค์3ไมค์4แล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะเชื่อมกันเป็นสวิตช์ตรงนี้เราสามารถเลือก Input ไปที่ไมค์4ได้เหมือนกันครับ หรือถ้าเราใช้เป็น aux 1 เป็น RCA Input นะครับ แล้วก็ select มาตรงนี้ครับ ถัดมาครับก็จะเป็น aux 2 ก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นช่อง Rec Out หรือ Record Out สามารถต่อช่องนี้ไปที่เครื่องบันทึกเสียงได้เลย ถัดมาตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเขาจะใช้งานได้ 2 ระบบเป็นระบบ 100 โวลต์ไลน์แล้วก็ระบบ 4 โอห์มนะครับ สามารถ select เลือกได้จากตรงนี้เลย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ส่วนที่ใช้ในการต่อออกไปในโซนแต่ละโซนจะอยู่ด้านบนก็จะมีอยู่ 5 โซนครับ สามารถต่อลำโพงได้จากตรงนี้เลย แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น output ของลำโพงทั่วไปหรือลำโพงโอห์มก็ได้ที่นำมาต่อนะครับ
ก็สำหรับลูกค้าคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจสินค้านี้ครับติดต่อที่ไหนครับพี่นัท
ที่ AUDIOCITY ได้เลยครับ สแกน QR code นะครับ เพื่อติดต่อผ่านมาทางไลน์ก็ได้เดี๋ยวมีทีมงานต่อ
รายได้ ใช่ครับ หรือว่าจะดูสินค้าตัวอื่นที่เป็นประเภทเดียวกัน หรือว่าสนใจสินค้าเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ดูที่ www.audiocity.co.th ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ด้วยครับผม